สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เราเรียนเนื้อหาในส่วนของการรวมแรงลัพธ์เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ครูจะชวนนักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาค่ะ จากที่ครูเล่าให้นักเรียนฟังในเรื่องของกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันในห้องเรียนนะคะ กฎข้อที่สามของนิวตันนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อนักเรียนออกแรงดึงหรือว่าผลักวัตถุใดนะคะ จะมีแรงตอบโต้ออกมาจากวัตถุนั้นที่กระทำต่อผู้ออกแรงค่ะ ซึ่งแรงที่กระทำต่อวัตถุเราจะเรียกว่าแรงกิริยา หรือว่า action และแรงตอบโต้ที่ออกมาจากวัตถุนั้นๆที่กระทำต่อผู้กระทำจะเรียกว่าแรงปฏิกิริยาหรือว่า reaction นั่นเองค่ะ โดยเงื่อนไขของแรงปฏิกิริยานะคะก็คือ หนึ่ง จะต้องมีขนาดเท่ากันกับแรงกิริยาแต่ว่ามีทิศทางตรงกันข้าม สอง ก็คือมีวัตถุที่เกี่ยวข้องกันสองชนิดค่ะ โดยแรงกิริยาจะเกิดขึ้นบนวัตถุหนึ่งก่อนเนาะ หลังจากนั้นก็จะมีแรงปฏิกิริยาเกิดขึ้นอีกวัตถุหนึ่งค่ะ เมื่อเราพิจารณาการเกิดแรงคู่กิริยาและปฏิกิริยาค่ะ จะสามารถเกิดขึ้นได้ในสองกรณีสำหรับกรณีแรกนะคะก็คือวัตถุสัมผัสกันค่ะ เราไปดูนะคะว่า เอ๊ะ มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่มีแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาเกิดขึ้น เรามาดูภาพแรกค่ะนักเรียน สำหรับภาพแรกจะเป็นภาพของการเล่นสเก็ตบอร์ด นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ เท้าของคนเล่นนะคะ กระทำต่อพื้นเพื่อที่จะทำให้เคลื่อนที่ไปด้านหน้าได้ ดังนั้นแรงที่เท้านะคะ กระทำต่อพื้นตรงนี้ ถือว่าเป็นแรงกิริยา จึงทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ด้วยแรงปฏิกิริยานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หนังสือวางอยู่บนโต๊ะ มีแรงที่หนังสือกระทำต่อโต๊ะ ซึ่งก็คือน้ำหนักของหนังสือนี่เองค่ะ เมื่อมีแรงที่หนังสือกระทำต่อโต๊ะแล้ว จึงมีแรงที่โต๊ะกระทำต่อหนังสือด้วย ตรงนี้เราจะเรียกว่าแรงปฏิกิริยาค่ะ และรูปสุดท้ายนะคะ เป็นการที่ผู้หญิงนะคะ ชกหน้าผู้ชาย แรงที่ผู้หญิงนะคะ ออกเพื่อชกหน้าเพื่อนผู้ชายคนนี้นะคะ จะเป็นแรงกิริยา หลังจากนั้นค่ะ ก็จะมีแรงที่แก้มของเพื่อนผู้ชายคนนี้นะคะ กระทำต่อมือของผู้หญิงนะคะ ในทิศทางตรงกันข้ามที่เรียกว่าแรงปฏิกิริยา โดยนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าแรงกิริยากับแรงปฏิกิริยาจะมีทิศทางตรงกันข้ามกันเสมอ แต่ว่ามีขนาดเท่ากันค่ะ สำหรับอีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือการที่วัตถุไม่สัมผัสกัน เช่น โลกและดวงจันทร์ค่ะ โลกและดวงจันทร์ไม่ได้อยู่ชิดติดกัน แต่ว่ามีการส่งแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน โดยมีแรงที่โลกกระทำต่อดวงจันทร์ และมีแรงที่ดวงจันทร์กระทำต่อโลกค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราดูตามเอกสารของนักเรียนเลยนะคะ จากกิจกรรมที่กำหนดให้จงเขียนแรงกิริยาปฏิกิริยา จากกิจกรรมต่อไปนี้ กิจกรรมแรกนะคะ คนพายเรือค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตคนพายเรือสิคะ ว่ามีแรงใดเป็นแรงกิริยาและแรงใดเป็นแรงปฏิกิริยา นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าแรงที่ไม้พายกระทำต่อน้ำเป็นแรงกิริยา หลังจากนั้นค่ะเมื่อนักเรียนออกแรงพายแล้วนะคะ ก็จะมีการเคลื่อนที่ของเรือไปด้านหน้าได้ ดังนั้นแรงปฏิกิริยาค่ะ ก็คือแรงที่น้ำดันไม้พายไปด้านหน้านั่นเองค่ะสำหรับการส่งจรวดนะคะนักเรียน แรงกิริยาก็คือแรงจากการปล่อยแก๊สด้านล่างนะคะ ก็คือจากพลังงานเชื้อเพลิงเนาะ หลังจากนั้นค่ะ จึงส่งผลทำให้จรวดสามารถเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบนได้เป็นแรงปฏิกิริยาค่ะ และเครื่องบินไอพ่นนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าแรงที่ไอพ่นพุ่งออกทางด้านหลังเป็นแรงกิริยา จึงส่งผลให้เครื่องบินไอพ่นค่ะ เคลื่อนที่ไปด้านหน้าได้ ซึ่งแรงที่ทำให้เครื่องบินไอพ่นเคลื่อนที่ไปด้านหน้าได้นี้ จัดเป็นแรงปฏิกิริยานั่นเองค่ะ สำหรับแรงปฏิกิริยาที่ผิวสัมผัสในที่นี้เราจะขอแทนด้วยแรง เอ็น นะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อวัตถุสัมผัสพื้น ผนังโดยจะมีทิศพุ่งเข้าหาวัตถุและตั้งฉากกับผิวสัมผัสเสมอค่ะนักเรียน จากรูปให้นักเรียนวาดแนวแรงปฏิกิริยาที่ผิวสัมผัสค่ะ พร้อมกับหาขนาดของแรงปฏิกิริยาที่ผิวสัมผัส ก่อนที่เราจะหาแรงปฏิกิริยาเนาะ เดี๋ยวครูจะชวนนักเรียนเขียนแรงทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ จากภาพเป็นวัตถุที่วางอยู่บนพื้น ดังนั้นค่ะนักเรียน แรงกิริยาที่วัตถุกระทำต่อพื้น ก็คือน้ำหนักของวัตถุชิ้นนี้นั่นเองค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าน้ำหนักของวัตถุนักเรียนสามารถหาได้จากสูตรอะไร น้ำหนักของวัตถุนักเรียนสามารถคำนวณได้จากมวลคูณด้วยค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงหรือว่าค่า จี นั่นเองค่ะ โดยน้ำหนักนี้จะมีหน่วยเป็นนิวตัน ดังนั้นเมื่อมีแรงกิริยาก็คือแรงที่วัตถุกระทำต่อพื้นแล้ว จึงมีแรงที่พื้นกระทำต่อวัตถุด้วย นักเรียนจึงสามารถเขียนแนวแรงได้ดังต่อไปนี้ค่ะ โดยนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าแรงปฏิกิริยาจะตั้งฉากกับผิวสัมผัสเสมอเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหาขนาดของแรงปฏิกิริยาที่ผิวสัมผัสนะคะ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากกฎของนิวตันแรงกิริยาจะเท่ากับแรงปฏิกิริยาเสมอแต่อยู่ในทิศทางตรงกันข้าม ดังนั้นค่ะ ตอนนี้เราจึงสามารถหาแรงปฏิกิริยาได้จากแรงกิริยาที่เกิดขึ้น โดยแรงกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือน้ำหนักของวัตถุ หรือเราสามารถคำนวณได้จากมวลคูณด้วยค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนั่นเองค่ะ ดังนั้นแรงปฏิกิริยาจึงมีค่าเท่ากับ สิบ มาจากมวลของวัตถุ คูณด้วย สิบ มาจากความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก จึงคิดออกมาได้ หนึ่งร้อย นิวตันค่ะสำหรับเนื้อหาทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาในส่วนของเรื่องแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาค่ะสำหรับคลิปนี้ครูจะขอจบเนื้อหาไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ